สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะลาวพัฒนาจับสามตัวชุดใหญ่ชุดเต็มของเรานะคะสองร้อยกว่าหางนะคะ ไม่ใช่แค่ร้อยหางนะคะ ทุกคน แต่เราก็จะมีตัวตัดดับตัวคัดตัวอะไรนะคะ ค่อยๆศึกษากันไปเด้อ พวกแอดก็ลงทุนกันแค่ตัวเน้นนะคะ หรือว่าตัวที่ตัวเองชอบนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ค่ะ แอดชอบหมดแอดก็ไปหมดนะคะ ความชอบส่วนตัวของใครของมันนะคะ ชุดเล็กมันไม่สะใจนะคะ ก็อย่างว่านะคะ หวยมันร้อยตัวพันตัวนะคะ เราก็อยากจะถูกสามตัวเนาะ ทำยังไงได้นะคะ ใจมันรักนะคะ โอ้ยไปเม็ดเดียวมันก็บ่ถืกจักเทื่อนี่ละค่ะ ก็ต้องหาวิธีนะคะ หาวิธีทำกันนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่บางครั้งอาจจะแบบว่าไม่เข้าใจนะคะ เรามีชุดเน้นให้นะคะ ชุดตัวน้อยมันก็มีให้นะคะ แต่ว่ามันไม่เข้า <laughs> มันไม่เข้านะคะ เราก็เลยเออเอาตัวที่เราวางตำแหน่งหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบนะคะ อ่า มาวางจับกันให้หมดเลยนะคะ มันก็จะได้เยอะหน่อยนะคะ เราก็หาวิธีตัดกันเอาทีนี้นะคะ เราจะตัดยังไงนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ต้องแบบว่าซีเรียสนะคะ คือเราเอาแต่ตัวเราชอบได้เลยนะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับเนาะ อ่า มาดูคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ บางท่านนะคะ บางท่านก็จะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ทำตัวนงตัวเน้นให้เลยนะคะ เราเน้นให้ค่ะ ตัวเน้นน้อยชุดเราก็มีให้นะคะ แต่คือมันไม่เข้าไงคะ เออ พวกแอดแบบพวกสายสามตัวนะคะ ชอบจับสามตัวกันนะคะ แล้วก็วิเคราะห์เอานะคะ แล้วก็ตัดดับนะคะ ตัดดับบ้าง ตัดแต้มบ้างนะคะ เข้าบ้างก็เฉียดบ้าง สุยบ้างนะคะ มันก็แล้วแต่งวดค่ะ ทุกคนมันก็ไม่ได้ได้ตลอดนะคะ แต่ว่าสูตรนะคะ สูตรเข้าของเขาไหม สูตรเข้าของเขานะคะ สูตรมันกับเขาของมันตลอดหั่นละค่ะ มีแต่อีซอยนี่แหละค่ะ ดับเนี่ย <laughs> บางทีเราก็จับไม่ได้นะคะ บางทีมันไม่ได้อยู่ในตัวเน้นร้อยนะคะ ถึงมันจะเข้าตัวเน้นเอ่อหลักอื่นนะคะ แต่บางทีมันไม่ได้อยู่ในตัวเน้นร้อยเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมามันอยู่ในตัวเน้นร้อย มันอยู่ในตัวเน้นแต้ม มันอยู่ในตัวเน้นตัวเด่นนะคะ มันทุกเน้นเลยนะคะ แล้วแอดก็คัดให้เหลือประมาณสิบกว่าคู่มั้ง ถ้าแอดจำได้นะคะ แอดก็บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี เพิ่นไปสเต็ปใดเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่นะคะ เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวให้ดูเนาะทุกคนเนาะ เอาอีหยังเราค่อยคือบ่อันแล้วจักเทื่อกับอันใบนี้ เอานี่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปนะคะ ค่อยๆอธิบายไปนะคะ สามตัวนี่เราเอามาจากไหน เอามาจากชุดเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ ชุดจับสี่ตัวเสียดายนะคะ ที่หลักพันแอดหลุดนะคะ งวดที่ผ่านมาไม่มีสองค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ โห นี่นะคะ ศูนย์หกหก นะคะ แตกสามตัวตรงเราเอามาจากตรงนี้แหละค่ะ เราปักหลักไว้แล้วนะคะ ปักหลักไว้แล้วนะคะ เราก็จะเน้นให้นะคะ เน้นชุดเล็กให้นะคะ แต่ว่านานๆมันก็จะเข้าทีเนาะ เราก็อยากรู้นะคะว่าอ่างวดวันนี้มันมาตัวไหนบ้างนะคะ แอดก็จะเอาหลักร้อยไปวางเลยค่ะ วางหลักร้อย วางหลักสิบบนนะคะ วางหลักหน่วยบนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นจับเป็นตัวออกมานะคะ ให้ เอฟ ซี ดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็ลงให้ดูแล้วในชุดสรุปนะคะ แต่บางทีมันไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง เข้าใจป่ะคะทุกคนเนาะ บางที เอฟ ซี ก็อยากโอ้ยแอดอันเขียนให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นให้เบิ่งไปนำกันแหน่อธิบายไปนำกันแหน่ประมาณจังซี่เนาะจ้ะเนาะเนี่ยเราก็จะวางตำแหน่งไว้นะคะ พอวางตำแหน่งไว้ปุ๊บนะคะ เราได้กี่หางเราก็อย่าไปซีเรียสมันค่ะ อย่าไปซีเรียสมันตรงนั้นสูตรมันเป็นชุดเต็มนะคะ มันอยู่ที่ความสามารถของใครของมันแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะหาดับตัดได้ไหม หาแต้มตัดได้ไหมนะคะ บางท่านก็ เว้ยเฮาก็ต้องใส่ความสามารถเจ้าของในนิดนึงนะคะ แอดก็ตัดได้ตามความสามารถของแอดนะคะ แอดก็ส่งมอบให้ เอฟ ซี ต่อนะคะ ให้ เอฟ ซี เอาไปต่อยอดนะคะ บางท่านก็ตัดได้เหลือน้อย บางท่านตัดได้เหลือแค่คู่สองคู่เองนะคะ ทุกคน เนี่ยแหละค่ะ เขาถึงต้องหานะคะ ก็ต้องหาเลขดับหาอะไรกันนะคะ โอ้จะมาถึงแล้วแบบว่าเอาเม็ดเดียวแล้วแตกเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ นี่อันนี้ชุดเน้นนะคะ อันนี้คือเน้นเน้นน้อยชุดของแอดแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็คือเน้นให้นะคะ แล้วก็เน้นชุดนี้ให้นะคะ อันนี้คือชุดน้อยชุดนะคะ แอดก็ยังทำไม่เก่งนะคะ แอดก็ค่อยๆหัดจับจับนะคะ ทุกคนนี่เนาะเนี่ยนะคะ มันก็ไม่เข้านะคะ แต่ว่ามันก็เฉียดก็สุยก็ใกล้เคียงนะคะ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงนะคะนี่นะคะ มันก็เข้าแต้มนะคะเราก็จะเอาแต้มมาตัดบางท่านก็ยังไม่รู้เลยแต้มคืออะไรนะคะเอาค่อยๆศึกษาไปด้วยกันนะคะ ไม่ไม่ไม่ว่ากันนะคะ ให้เยอะนะคะ ให้เยอะเพราะว่าเราเราจับชุดใหญ่ชุดเต็มเนี่ยชุดเล็กมันมีค่ะ แต่ว่ามันไม่เข้านะคะ เนี่ยอันนี้คือเราคัดให้มาแล้วนะคะ คัดแล้วเราก็จะเน้นให้นี่แอดเน้นให้ไปสุดๆเลยสามคู่นะคะนี่ ศูนย์สี่หกนะคะ ซึ่งน่าเสียดายมันออกศูนย์หกหกนะคะศูนย์หกหกแอดเน้นให้ศูนย์สี่หก หนึ่งสี่หกแล้วก็สามสี่หกนะคะอ่าเน้นแบบสุดๆเลยนะคะนี่น่าเสียดายศูนย์หกหก ศูนย์หกเก้าเนาะหก ศูนย์หกศูนย์นะคะมันไม่ได้นะคะ อ่าแอดก็ส่วนตัวแอดก็ชอบชุดใหญ่นะคะ อะไรที่มันแบบเราเอามาจากไหนนะคะ เราจับสองตัวแล้วนะคะ จับสองตัวเห็นไหมเราจะตัดดับนะคะแล้วก็คัดดงคัดดับอะไรออกมา แล้วก็เอาตัวชนสูตรหลานนะคะ มันก็เชื่อมโยงกันทุกสูตรนะคะอ่าเราก็จะเอาสูตรหลานมาตัดนะคะ เหมือนที่แจ้ง เอฟ ซี นะคะ นี่เนาะมาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เอามาจากไหนเหรอนี่ค่ะ เด่นบนนะคะ เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนะคะอ่าเด่นบนหลานงวดก่อนนี่หกเจ็ดศูนย์สามนะคะ จะเป็นตัวตัดตัวแรกเลยนะคะ ท่านที่เห็นเลขเยอะนี่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราให้ดูชุดเต็ม แล้วมันก็จะมีตัดให้ด้วยแต่ว่างวดก่อนนี้นะคะ งวดก่อนนี้เป็นแอดนะคะ ที่ทำไอ้นี่หน่อยนะคะ ที่ทำเละเทะหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือแบบมันก็ไอ้นี่ด้วย เนี่ยค่ะ มันอยู่ในชุดเน้นนะคะ มันอยู่ในชุดเน้นหนึ่งคู่นะคะหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่เก้าคู่สิบคู่สิบเอ็ดคู่สิบสองคู่นะคะ ล็อกนี้มันสิบสองคู่นะคะ แล้วมันก็มันก็อยู่ในคู่เน้นนะคะ นี่นะคู่เน้นคู่เน้นนะคะ เอ้าเพิ่นก็ว่าให้เป็นร้อยหางเอ้แอดก็เอ๊ะเพิ่นบ่เห็นตัวที่แอดวงกลมให้บ่ว่าซั่นเนาะ เออแอดแอดกับเอ้ามันก็เข้าตัวเน้นนะคะแอดไม่รู้ว่าเขาดูกันยังไงนะคะนี่แอดก็คือแอดก็วงกลมให้นะคะโอ้ยจะไม่ลงทุนเลยมันก็ไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะมัน สิเอาเม็ดเดียวโลดเนาะมันก็บ่ได้แล้วค่ะ เนาะ นี่นะคะมันก็แอดก็เขียนบอกอยู่นะคะนี่ตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นอย่างเงี้ยนะคะเราเน้นกี่ล็อกนะคะล็อกละเท่าไหร่นะคะมันก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะก็คือเราจับตามสูตรนะคะทุกคนแต่ถ้าเป็นเลขฟงเลขฝันนี่เม็ดเดียวนะคะถ้าเข้านี่ก็ถือว่าเจ้าที่เจ้าทางสุดยอดแล้วนะคะทุกคนแต่ตามสูตรนะคะมาเรียงตามแต้มบ้างนะคะนี่นะคะเราก็จะเอานี่นะคะเราเอาหลักหน่วยเราเอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะมาวางไว้นะคะมาวางไว้ทั้งหมดมันจะล็อกละสามสิบหกชุดใช่ไหมคะ เราก็จะตัดนะคะเราจะตัดนี่นะคะเด่นบนล้านนะคะเด่นบนล้านที่ใช้กันนะคะจะเอาหกเจ็ดศูนย์สามมาตัดนะคะมันก็จะลดเหลือยี่สิบสี่แล้วนะคะเห็นที่แอดติ๊กไหมคะติ๊กรอบแรกนี่จะเป็นให้เหลือยี่สิบสี่นะคะติ๊กรอบที่สองก็คือตัวชนสามหกนะคะเห็นไหมติ๊กรอบที่สองจะเป็นตัวชนสามหกนะคะติ๊กรอบที่สามนะคะรอบที่สามที่วงกลมนี่ก็คือเข้าแต้มนะคะเข้าแต้มแล้วเป็นตัวไหนที่แอดคิดว่าน่าจะมาที่สุดนะคะแอดก็วงกลมไว้นะคะ คือเน้นสุดๆแล้วนะคะคือเน้นสุดๆในล็อกนี้เราก็ดูสิหลักร้อยเน้นตัวนี้นะคะเอาลงทุนบาทหนึ่งเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เอาอันนี้สิบเจ็ดนะคะอันนี้ก็อีกสิบสองนะคะก็เป็นยี่สิบเก้านะคะ เอาอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะอันนี้คือแบบว่าสิบอันนี้ก็สิบสองนะคะยี่สิบเก้าบวกสิบสองก็เป็นยี่สิบเก้าสามสิบสี่สิบนะคะ อ่าลงทุนสี่สิบบาทเนาะถ้าสมมตินะคะไปตามตัวที่แอดเน้นนี่ลงทุนสี่สิบบาทนะคะเราจะเอาเฉพาะเออ เอาเอาเฉพาะหลักร้อยที่เราเน้นนะคะอันนี้ก็คือสมมุตินะคะสมมุติ เอฟ ซี จะเอาหลักร้อยที่ เอฟ ซี เน้นนะคะอ่าแต่ว่าส่วนตัวแอดจะไปตัวไหนแอดก็ไปของแอดละค่ะตัวไหนติ๊กแอดไปหมดนะคะตัวไหนวงกลมไอ้ไอ้พวกนี้ก็คือตัวเน้นของเรานะคะแอดก็งงว่าเอ๊ะ เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นที่แอดเออ เน้นให้หรือว่าอะไรนะคะเพราะว่ามันเข้าตัวเน้นเข้าแต้มหมดเลยนะคะนี่นี่เนาะมันเข้าแต้มหมดหมดเลยนะคะทุกคนแอดก็เลยเอ๊ะเพิ่นคือว่าอันให้บักหลายโอ้เฮ็ดจังใดได้เนาะตามสูตรนะคะเราอยากถูกสามตัวเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละค่ะทุกคนทำตรงทำแต้มคัดออกมานะคะแต่ว่ามันไม่ได้ได้ทุกงวดนะคะ มันไม่ได้ได้ทุกงวดนะคะ ต้องเปิดใจนะคะ ค่อยๆศึกษานะคะ ค่อยๆศึกษานะคะ ถ้าเราจับแบบเอออันนั้นแอดจับได้ค่ะ จับได้นะคะแอดก็จับได้ปกติเลยนะคะ แต่อันนี้คือเราทำตามสูตรนะคะอุ้ยทำไมให้หลายตัวจังจังสีมันก็ถูกแล้ว เอาลองเฮ็ดเบิงจ้า ลองทำดูนะคะ ถ้าว่าทำแล้วถูกนะคะทำแล้วถูกทำแล้วเข้านะคะ เอาก็ลองดูค่ะ ลองเบิงเด้อจ้าเอามาให้แอดเบิงนำ <laughs> ก็ลองดูค่ะ ไหนจะเราจะคัดแต้มนะคะ คัดแต้มออกมานะคะ ไอ้มันมันคือมันหลายสูตรรวมกันนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าตัวเลขมันลอยออกมาแล้วเราได้สามตัวตรงเลยนะคะ ก็ต้องเห็นความพยายามของแอดด้วยนะคะ ทุกคนไม่ใช่แบบว่า ตัวเลขมันลอยมาเป็นตัวเลขให้สามตัวตรงเลยนะคะ มันโมเมนเด้กว่าจะได้นะคะ เด่นล้านนะคะ บางงวดก็หลุดนะคะ เอาเราจะเอาเด่นล้านนะคะ เอาเด่นล้าน เอาตัวชนแอดนะคะ เอาแต้มนะคะ เอาแต้ม เอาตัวเน้นหนุน ต้องมาเขียน ต้องมาเขียนเรียงกันให้มันได้อย่างนี้ทุกชุดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำได้นะคะ กว่าเราจะทำพวกนี้ได้นะคะ เราก็เขียนออกมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยค่ะ เราจะตัดตัวไหนทิ้งอะไรยังไง เราจะเน้นไปที่ตัวไหนนะคะ ไอ้ที่แอดวงกลมให้นี่คือตัวเน้นนะคะ เห็นไหมอันนี้มันก็กี่คู่เองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาไปตัวละบาทเนาะสมุดบโตดนะคะสิบสองบาทนะคะสิบสองบาทอ่ะถ้าว่าถ้าเอาล็อกหลักร้อยที่แอดเขียนว่าเน้นบอกแต่ว่างวดก่อนนี่แอดเน้นสามตัวนี่ก็คือสามตัวนี้นะคะอ่าพวกแอดก็เน้นไปที่สามล็อกนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดหกล็อกนะคะ จะเน้นไปทั้งหมดหกล็อกนะคะ นี่เห็นไหมนี่แอดก็เน้นให้นะคะ ทุกคนแอดก็วงกลมให้นะคะแอดก็วงกลมให้ เอฟ ซี นะคะแอดก็เอ๊ะ เอฟ ซี เพิ่นไม่เห็นตัวแอดเน้นบ่จ้ะหรือยังไงเนาะว่าสันเนาะมันก็ต้องลงทุนกันบ้างเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะถ้าจะไปตัวละบาทนี่นะคะแอดก็ไปทุกล็อกเลยนะคะแอดมักของแอดละฉันก็รักของฉันน่ะสันติเออข่อยก็ไปทุกล็อกแล้ว ไปทุกล็อกนะคะ ก็ไปตัวเน้นนี่แหละค่ะ ไปตัวเน้นนะคะ เมื่อก่อนก็ไปทุกตัวเหมือนกันนะคะ เอาไปตัวละบาทสองบาทนะคะแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ เอฟ ซี จะไป หรือว่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ เอฟ ซี มาดูและ เอฟ ซี ชอบโอ้ข่อยมักคู่นี่ค่ะเก้าเจ็ดสามว่าสั่นข่อยมักเก้าเจ็ดสามค่ะข่อยจะเอาเก้าเจ็ดสามเอาไปค่ะ เพราะว่าเรามาดูในนี้นะคะ อย่างน้อยมันก็มีโอกาสถูกค่ะ ถึงจะเลือกไปคู่เดียวก็มีบุญมีดวงมีวาสนานะคะ คนดวงกำลังขึ้นเนาะยิบไปคู่เดียวก็ถือค่ะสามตัวตรงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันคือปักหลักในสูตรนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็คงได้โต๊ดนะคะ ทุกคนถ้ามันไม่แบบอุตรดิตถ์นะคะโอ้ยเกือบแตกสองงวดติดเลยนะคะ งวดก่อนนี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เอ้ยหกงวดก่อนนี่เอ่อเก้าห้าเจ็ดนะงวดที่ออกเก้าห้าเจ็ดอ่ะโอ้ถ้าแอดมีเก้านะคะ หลักร้อยไม่หลุดและเรียบร้อยเลยนะคะ เข้าตัวเน้นอย่างเงี้ยแหละค่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าตัวเน้นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างเงี้ยนะคะ นี่แอดก็เน้นให้นะคะ นี่แอดก็วงกลมให้นี่ไม่ใช่หวยออกเพิ่งมันวงกลมนี่แอดก็วงกลมให้ในคลิปอยู่นะคะ เนี่ยก็วงกลมให้อย่างนี้นะคะ อันนี้คือเอ่อถ้า เอฟ ซี ชอบล็อกสี่นะคะ นี่เด้ออันนี้คือเน้นสุดๆนะคะแอดก็วงกลมให้ว่าตัวไหนมันเข้าแต้มนะคะ ตัวไหนมันเข้าแต้มตัวไหนมันชนกับล้านนะคะ อันนี้ของงวดเก่าเด้อบ่เป็นงวดใหม่ <laughs> อันนี้ของงวดเก่านะคะ งวดเก่าเขียนไว้ก่อน อันนี้อธิบายนะคะ อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังไปด้วยนะคะ บางท่านก็มาดูแล้วก็ตกใจ เราเลือกเอาล็อกเดียวได้ค่ะ หรือว่าจะเลือกไปตัวเดียวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องโอ้ยไปมงไปหมดนะคะ อันนี้เราวางตำแหน่งเขาตามสูตรเฉยๆนะคะ บางท่านก็ตกใจ มันก็เป็นตาตกใจอยู่ดอกจ้ามันหลายค่ะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ แต่แค่เราวางเรียงออกมานะคะ เพื่อที่เราจะตัดหาสามตัวนะคะสามตัวตรงนะคะ แล้วก็แอดก็ทำให้นะคะ แล้วก็อยู่ที่ความสามารถของใครนะคะอุ้ยแต่แอดก็งงนะคะ เอฟ ซี บอก อ้าวแอดก็ เอ๊ะเพิ่นบ่เห็นตัวเน้นแอดบ่ว่าแอดคือจะเน้นให้ค่าค่ะ เขียนทั้งเน้นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนี่แอดก็เขียนเน้นไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เน้นในนั้นด้วยนะคะ เออ ถ้าคนไปเป็นนี่ลงทุนไม่ถึงร้อยนะคะ ถ้าไปคนละคนละไอ้นี่เนาะ ถ้าไปตัวละบาทนะคะ แอดก็เอ๊ะ มันมันก็ต้องลงทุนแล้วเนาะ <laughs> มันก็ต้องลงทุนแล้วเนาะ เอานี่นะคะ เราก็ได้สองตัวนะคะสองตัวมาแล้วนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่เด่นล้านนะคะ เด่นล้านเนาะเราก็จะใช้เด่นล้านประกบด้วยนะคะ เด่นล้าน ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะคะแอดก็ใช้หลายสูตรค่ะหลายสูตรสูตรตัวเองสูตรล้านนะคะ เลขตรงเลขแต้มนะคะ ทุกคนนี่เราเอาห้าหกสองเก้านะคะ ชนกันอยู่ที่สองห้านะคะ ซึ่งเราจะไปหาสามตัวแล้วนะคะ มีใครเห็นยังเนาะชุดเน้นนะคะ นี่ชุดเน้นแอดเน้นให้มีค่ะเออให้น้อยชุดได้สุดความสามารถแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ไปตัดกันเอานะคะแอดเน้นให้สุดๆก็คือเก้าชุดก็คือสองเก้าสอง เก้าเก้าสอง สามเก้าสองนะคะสองหกห้าเอ่อเก้าหกห้า สามหกห้านะคะสองแปดห้า เก้าแปดห้า แล้วก็สามแปดห้า อันนี้คือชุดที่เน้นให้สุดๆแล้วนะคะเก้าชุดนะคะฟันเม็ดเดียวแอดก็ทำได้นะคะทำได้ทุกคนแต่จะเข้าไหมไม่รู้นะคะ อันนี้คือมันมีหลายชุดนะคะ มันมี อันนี้เราก็ปักหลักให้นะคะ เอาอยากได้ของเขามันก็ต้องปักหลักเต็มสตรีมเหลือรัฐบาลไทยแอดก็จะทำเช่นเดียวกัน <laughs> ทำอย่างนี้ตลอดค่ะทุกคนนะคะ มันก็มีโอกาสได้ลุ้นค่ะ มันก็เข้าโต๊ดนะคะ แต่บางทีมันไม่ได้เข้าโต๊ดในตัวหลักร้อยที่เรามีนะคะ แอดก็โยนเข้าป่าพุ่นค่ะ เหมือนงวดก่อนนะคะ มันเข้าตัวเน้นเข้าตัวแต้มอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ชุดหลักร้อยที่เราเน้นไงคะ มันก็บ่ได้ไปแล้วค่ะ บางทีเราก็ไปแต่ตัวเน้นนะคะ ไปแต่ตัวเน้นในหลักร้อยนั้นๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะอ่ะมาดูกันนะคะแอดก็จะเอาตัวนี้นะคะ นี่เอาชุดสี่ตัวนะคะ เอาหลักร้อยนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะสิบบนนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ หน่วยบนนะคะ หน่วยบนศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะอาช่วยแอดดูหน่อยเด้อว่ามีตัวไหนผิดตัวไหนเขียนผิดเขียนพลาดไหมนะคะ รีบทักรีบท้วงนะคะ ก่อนที่หวยจะออกนะคะ มันสิบ่ทันการได้เผื่อแอดตาลงตาลายนะคะ เราได้มาแล้วนะคะ เราได้ชุดนี้มาแล้ว เราได้เด่นบนหลานมาแล้ว เราได้ตัวชนมาแล้วนะคะ เราได้แต้มมาแล้วนะคะ แต้มสามตัวบนเราก็ได้มาแล้วนะคะอ่านี่นะคะ นี่เนาะ อันนี้จะเป็นตัวเด่นนี่ค่ะ ของแอดบนนะคะ เราจะเอาไปเน้นแล้วค่ะ เราจะเอาไปเน้นสามตัวของเราแล้วนะคะ นี่เห็นปะมีประโยชน์ค่ะ มีประโยชน์ทุกสูตรเลยนะคะ ทุกสูตรมีประโยชน์หมดละค่ะ ตัวด้งตัวดับอะไรก็อันไหนที่มีประโยชน์นี่ค่ะ เราก็จะเอาดับไปตัดนะคะ เอาดับไปเอ้ย อันนี้เราไม่สนดับเราไม่ได้ตัดดับนี่แอดจะเอาไปเน้นแค่ตัวไอ้นี่นะคะ ทุกคนอ๋อแอดใช้แต่แต้มหลานนะคะเออหรือ เอฟ ซี จะตัดดับเพิ่มก็พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เอามาดูเลยนะคะนี่แอดก็เขียนไว้แล้วนะคะ เขียนไว้แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ วันนี้ทำให้มันเป็นเอ่อตารางน่าดูหน่อยนะคะ เป็นเป็นยังไงคะพอดูดีกว่างวดก่อนไหมเอองวดก่อนนี้แอดขี้ขลาดแล้วแอดก็ว่องไปโลดแล้ว เออลืมลืมนึกไปนะคะ ว่ามี เอฟ ซี ดูด้วยนะคะ บางท่านก็แบบว่าเอาจักละว่องอีหยังของเราน่ะมันหมายถึงจังใดวะสั่นนะคะเออแอดก็นึกว่าทุกคนเข้าใจเหมือนของแอดนะคะ เออนี่แหละแอดก็เน้นให้นะคะ ทุกคนเราก็จะมีตัวเน้นให้นะคะ เยอะไหมมันเยอะนะคะ แต่ว่าถ้านับออกมาแล้วมันก็อ่าทั้งหมดสามล็อกละสามสิบหกนะคะอ่ะมาดูกันก่อนเลยนะคะ หลักร้อยเรานะคะ เราจะใช้หลักร้อยทั้งหกตัวนะคะ แต้มนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เราก็จะใช้นะคะ เราก็จะใช้ไอ้นี่แหละค่ะ ที่เราได้มางวดงวดเอ่อสามตัวนะคะสามตัวปักหลักของเรานะคะ เราจะใช้สามตัวปักหลักเนาะ เราจะใช้สามตัวปักหลักตำแหน่งนะคะตำแหน่ง <coughs> เจ็บคอเด้ อีหยังเนี่ยเนาะ เออ อันนั้นแหละค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแล้วก็เอาอันนี้แหละค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ทุกคน แล้วก็ สี่ห้าหกนะคะเจ็ดแปดเก้านะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่เป็นหลักสิบนะคะ หลักหน่วยนะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเราก็จะเอามาจับนะคะ ก็จะได้สามสิบหกชุดนะคะสามสิบหกชุดนะคะ เราจะตัดตัวนี้ทันทีเลยนะคะ ตัดห้าหกสองเก้านะคะ ตัดเด่นบนล้านค่ะห้าหกสองเก้าอันไหนที่ติดห้านะคะ อันไหนที่ติดห้าติดสองติดหกติดเก้าเราติ๊กรอบแรกก่อนนะคะนี่นะคะ รอบที่หนึ่งก็สี่เอ่อตัวนี้ตัวนี้นะคะแอดขออนุญาตไม่อ่านเด้อมันหลายเอ่อสองสี่สองสองสี่ห้านี่นะคะ อะไรที่ติดห้าจะหลักหน่วยหลักสิบก็ตามนะคะ ติดห้าติดหกติดสองนะคะ ติดห้าติดหกติดสองนะคะ ติดห้าติดหกติดสองติดเก้านะคะ เราติ๊กไว้ก่อนนะคะ รอบแรกนี่คือติ๊กไว้นะคะ ติ๊กไว้ก่อนนะคะ เราคัดออกมาแล้วนะคะ รอบแรกนะคะสามสิบหกชุดนะคะ จะเหลือนะคะนี่ ตัดห้าหกสองเก้านะคะสามสิบหกชุดนะคะ จะเหลือยี่สิบสี่ชุดค่ะ ตอนนี้เหลือยี่สิบสี่ชุดแล้วนะคะ ของแต่ละล็อกนะคะ แต่ละล็อกจะเหลือล็อกละยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ ตัดอีกนะคะ เราจะตัดไปที่สองห้าตัวชนนะคะ ตัดไปที่สองห้าตัวชนนะคะ จะเหลือสิบหกคู่แล้วนะคะ จะเหลือสิบหกคู่นะคะ ตัดไปที่สองห้าอ่ะเราเน้นรอบสองไปที่สองห้าตัวไหนที่ติดสองติดห้าหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เราจะเน้นไปนะคะอ่ะอันไหนไม่ไม่มีเราก็ไม่เน้นนะคะอ่าตัดที่สามนะคะ เราจะมาตัดแต้มนะคะ เราก็จะเอา เราก็จะทำแต้มเฉพาะตัวที่ติดสองห้านะคะสองห้าเท่านั้นนะคะมันก็จะเหลือนะคะสองสี่ห้านะคะตัวไหนที่เข้าแต้มนะคะเข้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะก็จะเหลือสองสี่ห้านะคะสองห้าสาม สองห้าสี่ สองห้าห้านะคะสองหกสองเอ่อสองเจ็ดสอง สองแปดสอง สองเก้าสองนะคะสองหกห้า สองเจ็ดห้า สองแปดห้า สองเก้าห้านะคะอ่าสรุปแล้วนะคะตัวที่แอดสรุปเอ่อไอ้นี่ให้นะคะทำได้สุดความสามารถแล้วนะคะแล้วแต่ เอฟ ซี จะไปเลือกเอานะคะก็มันก็จะเหลือน้อยสุดแล้วนะคะจะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะสิบสองนะคะก็ก็เหลือน้อยสุดนะคะจากสามสิบหกชุดก็เหลือล็อกละสิบสองชุดนะคะตัวนี้สิบสองนะคะมันแล้วแต่ค่ะแล้วแต่อ่าเราก็จัดไปเลยนะคะล็อกไหนเน้นนะคะขอให้แอดเน้นเอ่อหลักร้อยถูกนะคะเน้นนะคะแต่แอดกลัวศูนย์นะคะหลักร้อยนะคะหลักแต่ว่ามันเป็นตัวเด่นนะคะบางท่านก็ไปทั้งสี่ล็อกเลยนะคะบางท่านก็ไปหกล็อกก็แล้วแต่นะคะเน้นสุดๆก็จะเป็นสองเก้าสามนะคะเราก็เลือกเอานะคะเราจะไปล็อกไหนนะคะนี่เนาะอันนี้สิบสองนะคะมาดูตัวนี้จะเหลือกี่ชุดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนี้เหลือเก้าชุดเองนะคะอ่าหลักหลักร้อยเก้านะคะเหลือเน้นให้เก้าชุดแต่บางทีมันอาจจะออกพวกนี้ก็ได้นะคะเออแต้มอาจจะหลุดหรืออะไรอาจจะหลุดอาจจะเป็นพวกนี้มาก็ได้นะคะแอดถ้าเป็นตัวเน้นนี่แอดเอาไปหมดนะคะมันแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ทิกใครทิกมันนะคะทุกคนแล้วแต่เนาะก็ขอให้มาสามตัวตรงเท่านั้นแหละค่ะมัน อีหยังก็ได้ค่ะว่าตีนี่นะคะล็อกนี้เหลือเก้าชุดนะคะถ้าเน้นแบบสุดๆนะคะล็อกนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอันนี้เหลือสิบสองชุดนะคะสิบสองชุดนะคะมันก็นี่แหละค่ะสุดความสามารถนะคะถ้า เอฟ ซี ชอบหลักร้อยสองก็ไปสองชอบเก้าก็ไปเก้าชอบสามก็ไปสามนะคะ เอามาดูนะคะแต้มของเราก็ให้ดูก็ไปตัดกันเอาไปทำกันเอานะคะอันนี้แอดก็คัดสุดๆให้แล้วนะคะศูนย์นี่ก็คืออยู่ในตัวเด่นเลยนะคะมีสองมีเก้ามีสามมีศูนย์นะคะมีสองมีเก้ามีสามมีศูนย์นะคะต้องเป็นล็อกที่น่าลุ้นนะคะเป็นล็อกที่น่าลุ้นแต่ว่าเราก็เน้นสุดๆให้หน้าแรกนะคะก็ขอให้มาตัวเน้นนะคะขอให้มาตัวเน้นของเรานะคะอันนี้ล็อกศูนย์นะคะล็อกศูนย์ก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาขึ้นเหลือสิบนะคะ จับตามองศูนย์เก้าห้านะคะจับตามองศูนย์เก้าห้านะคะเพราะว่าสองตัวเอาศูนย์เก้าห้าไม่มามาไม่ได้นะคะเพราะว่าแต้มเราไม่มีแต้มสี่นะคะเผื่อแต้มบนแอดหลุดอีกนะคะจับตามองศูนย์เก้าห้าค่ะเข้าแต้มหกหลักเลยนะคะศูนย์เก้าห้านี่พวกนี้เนี่ยเข้าแต้มหกหลักนี่น่าน่าลุ้นนะคะตัวไหนที่เข้าแต้มหกอันเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ศูนย์เก้าห้านี่ไปได้หมดนะคะหนึ่งเก้าสองนี่ยังติดนะคะแต่งวดก่อนตัวนั้นมันก็สะดุดหนึ่งตัวนะคะล็อกไหนนะคะที่มันเข้านะคะเข้าห้าตัวขึ้นไปนะคะห้าตัวหลักร้อยนะคะหลุดตัวหนึ่งไม่เป็นไรเพราะว่างวดก่อนศูนย์หกหกมันก็หลุดตัวเดียวนะคะมันเข้าไปในล็อกหลักร้อยเข้าแต้มค่ะรวมแต้มนะคะได้ห้าล็อกนะคะ เออแอดก็นึกว่าเอามันต้องสมบูรณ์แบบเนาะหกล็อกอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมแปดเก้าห้านะคะแปดเก้าห้ามันก็ได้แต้มหมดนะคะหนึ่งเก้าห้าก็ได้แต้มนะคะศูนย์เก้าห้าก็ได้แต้มนะคะหน้านี้มันก็ได้แต้มหมดเลยนะคะอาแคปนะคะอันนี้เป็นหน้าที่สองนะคะหน้าที่เราใช้หลักร้อยนะคะหน้าที่เราใช้หลักร้อยศูนย์หนึ่งแปดนะคะอ่าตามนี้เลยค่ะทุกคนอ่านี่เด้อนี่ค่ะเอาแคปเอานะคะชุดตัดชุดเล็กเราก็มีให้นะคะชุดตัดชุดเล็กก็มีให้นะคะแต่อันนี้ก็คือชุดชุดใหญ่นะคะชุดใหญ่เราจะเลือกเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะเราจะเราจะทำเป็นล็อกของล็อกหลักร้อยล็อกเอ่อหลักหลักสองหลักเก้าหลักสามนะคะเราจะไม่ได้จับไปผสมกันนะคะ เออเราไม่ได้จับไปแบบว่าคัดไปรวมกันแบบตัวนี้นะคะอันนี้ก็หลักร้อยของแอดนี่นะคะหลักร้อยนี่นะคะหลักร้อยนะคะนี่นะคะหลักร้อยเราเด่นนะคะนี่เนาะหลักร้อยนะคะนี่ นี่นะคะเราก็ได้อย่างนี้นะคะแล้วก็เอ่ออันนี้ก็คือชุดเน้นนะคะชุดเน้นที่ให้นะคะอันนี้ก็เน้นสุดความสามารถแล้วนะคะเน้นสุดความสามารถนะคะก็นี่แหละค่ะทำเป็นชุดเน้นให้ เอฟ ซี นะคะก็ลองดูเด้อค่ะมีทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนพอพอเข้าใจไหมเนาะค่ะพอเข้าใจไหมแต่ถ้าใครมีตัวดับนะคะมีตัวดับมีตัวที่ไอ้นี่อีกก็เอาไปตัดได้เลยนะคะเอาไปตัดได้เลยแต่ว่าเจ้าของส่วนตัวแอดนะคะ แอดไม่ไม่ค่อยสนเลขดับนะคะขอแค่สามตัวตรงอะไรก็ได้ค่ะ เวลาจับสามตัวแอดจะไม่สนดับแล้วนะคะแอดจะไม่สนดับเวลาจัดนะคะใครชอบด้วยก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ห่วยห่วยมันก็ให้โชคบ่อยอยู่นะคะก็ถือว่าเข้าบ่อยนะคะเข้าโอ้ถ้าแบบว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะงวดนี้ก็ได้เฮกันอีกนะคะหรือจะยังไงก็ลองดูไปเบาๆค่ะมันไม่มีใครถูกทุกงวดหรอกค่ะทุกคนมันไม่มีใครได้ทุกงวดนะคะจะมาตรงมาโต๊ดไหมหรือจะมายังไงนะคะเราขอให้มันมาตัวเน้นเถอะค่ะโต๊ดกับไม่มีปัญหา <laughs> โดยเฉพาะตัวเน้นหลักร้อยของเรานะคะขอให้มันอยู่ในสามล็อกนี้นะคะเราพอทนรับไหวว่าติ เออให้มันมากค่ะมาตัวเน้นของเราละค่ะที่แอดตีกรอบไปแล้วเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้เด้อแอดก็จะค่อยๆอธิบายให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะแอดก็ไม่เก่งนะคะแค่แค่ชอบตัวเลขเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ